โปรบำรุงทางรากแก้ปัญหาทางใบ เพียวเม็ดซื้อ 1 แถม 1 จ่ายเพียง 1,200 บาท และเพียวกู๊ดซื้อ 1 แถม 1 จ่ายเพียง 999 บาท ซื้อ 2 ชุดนี้ลดสุดพิเศษ 2,199 บาท แถมเพียวเอ็กซ์ 3 ซอง ถุงมือทำสวน 1 คู่ฟรีทันที
ปัญหารากเน่า โคนเน่า เชื้อรา ใบติด ใบด่าง ใบจุด ใบดำ โอ้ย สารพัดปัญหา ปวดหัวเหลือเกิน โรคพืชรุมเร้า จะทำยังไง
เกษตรกรยุคใหม่ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปค่ะ เพียงแค่คุณมีเพียวเม็ดและเพียวกู๊ดพัดค่ะ คิดค้นและวิจัยมาเพื่อการยับยั้งเชื้อรารากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างโดยเฉพาะเลย เกษตรกรมั่นใจและหายห่วงกันได้เลยนะคะ โรคพืช ต้นโทรมใบจุด ใบด่าง รากเน่า โคนเน่า ไฟทอปธอรา ผลหลุดร่วง ทุกปัญหาจะหมดไป แค่คุณมีซองนี้ เพียวกู๊ดพัดคิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ตรง คัดเลือกสายพันธุ์จุลินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงในรูปแบบพร้อมใช้งาน ในห้องแลบมาตรฐานปลอดเชื้อ ผลิตด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของเพียว มาตอบโจทย์บำรุงดิน บำรุงพืช ป้องกันโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากเชื้อรา แบคทีเรีย ราสนิม ราน้ำค้าง ใบจุด ใบด่างพ่นที่ดิน ช่วยเติมจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารทำให้ดินร่วนซุยพ่นที่ใบช่วยทำให้เสริมความแข็งแรงให้กับพืช พืชสมบูรณ์แข็งแรง ลดโรคพืช ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด จบปัญหาพืช คืนความสมบูรณ์ให้กับดิน ด้วยเพียวกู๊ดพัดใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีคุณภาพสูง ปราศจากการปนเปื้อน เพียวกู๊ดพัดเป็นเอกสิทธิ์เดียวของเพียว ช่วยลดปัญหาโรคพืชทำให้พืชแข็งแรง สมบูรณ์ ดินดี ร่วนซุย พืชฟื้นตัวได้ไว เพียวกู๊ดพัดเปลี่ยนดินให้มีพลัง ไฟทอปธอรา ใบติด ราสนิม ราน้ำค้าง รากเน่า โคนเน่า แก้ไม่ได้จริงหรอ ปัญหาเหล่านี้เกิดจากเชื้อราแบคทีเรีย ส่วนใหญ่มาจากทางดินทำให้เกิดรากเน่า โคนเน่า ผลเน่า ใบจุด ใบด่าง ผลหลุดร่วง หยุดปัญหานี้ด้วย เพียวเม็ด ตึงทุกเม็ด แค่หว่าน โรย ก็จบทุกปัญหาพืช เพียวเม็ด คิดค้นวิจัยเพื่อมาตอบโจทย์แก้ปัญหาพืช ทุกกระบวนการตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์จุลินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง เพาะเลี้ยงในห้องแลบ ใส่ใจทุกกระบวนการผลิต เลือกสรรสารต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อการยับยั้งโรคพืช ลองสิคะ แล้วคุณจะลืมวิธีเดิมๆไปเลย เพียงแค่หว่าน โรย ก็หยุดโรคพืชได้ ต้นเน่า รากเน่า แผลหน้าต้น ผสมน้ำเล็กน้อย โปะ แปะ ทาที่แผล หายชัวร์ 1กำมือโรยรอบโคนต้น หรือฝังรอบโคนต้น 4 จุด รดน้ำเล็กน้อย 1 ถุงใช้ได้เยอะมาก 2-4 ไร่ ใช้ง่าย ใช้สะดวก ประหยัดเวลา อย่าปล่อยให้พืชเป็นเยอะจนยากจะกู้ได้ ใช้ตอนนี้ ดีตอนนี้ หายตอนนี้ จบตั้งแต่ถุงแรก ลองเลย
ว้าวหมดปัญหาเรื่องโรคพืชทันทีเลยครับกับโปรโมชั่นนาทีทองในช่วงนี้
ว้า ว
ขอแนะนำเลยนะครับกับเพียวเม็ดครับ วันนี้ซื้อ 1 แถม 1 ราคา 1,200 บาท และเพียวกู๊ดพลัสซื้อ 1 แถม 1 ราคา 999 บาท
แต่ถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อ 2 ชุดนี้พร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,199 บาท และได้ของแถมเพิ่มไปอีก 4 ชิ้น คุณผู้ชมจะได้เพียวเอ็กเพิ่มไปอีก 3 ซอง และยังมาพร้อมกับถุงมือทำสวนไปอีก 1 คู่ฟรีทันที
มั่นใจได้เลยว่าทั้งเพียวกู๊ดพลัสและเพียวเม็ดจะช่วยแก้ปัญหาเกษตรกร ทั้งทางราก ทางโคน ทางต้น และทางใบ
วันนี้เราไม่ได้พูดลอยๆกันอย่างเดียวนะคะ เรามีเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงจากทางบ้านมายืนยันและสร้างความมั่นใจให้ด้วย
เพียวเนี่ยเขาสามารถ เปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ อยู่ๆเขาก็เหลืองโดยไม่ทราบสาเหตุสั่งยามา แล้วก็มาฉีดกลายเป็นว่าเหมือนมันน็อกยา อีกไม่กี่วันคือตายเลย พูดง่ายๆว่าจนปัญญานะคะแบบมันสุดทางเราแล้ว ได้ข่าวมาว่าแบบเพียวดีนะเพียวเม็ดดี ก็เลยเขาก็ซื้อมาแล้วก็ลองฝังเลย แล้วก็แบบ มันสามารถเห็นผลได้แบบทันใจแบบรวดเร็วแบบโอ้ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยจากแบบเหลืองๆแบบไม่ไหว ก็ฟื้นกลับมามีลูกมีผลผลิต ได้ดี ได้เห็นผลเลยว่าใบเนี่ยมันเขียว ก็คือเราเห็นผลกับตาเราจริง ๆ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าโคมลอยที่ว่าเราดูแต่โฆษณาเราไม่ได้จับต้อง พอเราเอาซื้อมาใช้เนี่ยโอ้เราเห็นผลทันตาเห็นอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าลงทุนไปนะครั้งนี้มันได้ผลลัพธ์ที่มันเกินคาดมากๆ แล้วมันก็ดีขึ้นมาก ๆด้วยค่ะ อย่างนี้ต้องเพียวทุกท่านอย่าลืมมาซื้อกันเยอะนะคะ เพียว
มันเรื่องจริงพี่ไม่ได้โม้ทดลองมาทุกอย่างก็ลองมาหมดแล้วแต่มันไม่เหมือนเพียวปกติพริกจะเป็นใบหงิกแต่พอพี่ใช้เพียวไม่มีใบหงิก ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นก็เรื่องกุ้งแห้งนี่หายห่วงไม่มีเรื่องกุ้งแห้งนี่หายห่วงไม่มีเมื่อก่อนพี่ไม่ได้ใช้นี่ต้นมันจะเหลือง แต่พอพี่มาใช้เพียวฉีด5 วันมันจะแทงยอดใหม่เลยแมลงหายเลยไม่มี ไม่ต้องใช้ สารเคมีอื่นแล้วฉีดเพียวอย่างเดียวเราไม่ต้องกังวลเรื่องเพี้ยเรื่องอะไรแล้วเราต้องใช้เพียวฉีดเพียวคือหายหมดเลยใช้มา6ชนิดแหละมันยิ่งฉีดยิ่งเหลืองอ่ะแต่พี่มาหยุดที่เพียวพี่ได้เกรดเออ่ะแบบที่เราไม่เคยเห็นอ่ะแบบที่เราไม่เคยเห็นอ่ะฉีดเพียวทับเขียวเขียวกว่าที่เราใส่ปุ๋ยเคมีอีกมันก็รู้สึก ดีใจอ่ะไม่เคยได้ผลผลิตขนาดนี้สักทีอ่ะผลผลิตจะเพิ่มขึ้นแบบเหมือนเราคาดไม่ถึงว่าผลผลิตมันจะดีขนาดนี้เมื่อก่อนอ่ะพี่เก็บนะ พี่จะได้ประมาณ2ถุงปุ๋ยแต่พอพี่ใช้เพียวอ่ะถึง8ถุงปุ๋ย ผลผลิตเยอะมากๆอ่ะ เกินเชื่อเกินเชื่อแนะนำให้ฉีดเลยเพียวอ่ะพวกแมลงอะไรมันไม่มีมารบกวนเรื่องใบหงิกใบเหลืองก็ไม่มีดินมันจะแข็งน้อยลงอ่ะ จะร่วนซุยดีแต่พี่ใช้เพียวมาน่ะผลผลิตจะเพิ่มแล้วก็ต้นทุนเราจะลดลงเยอะเลยเงินจะเหลือไว้ให้ลูกเงินจะเหลือไว้ให้ลูก รู้สึกดีแล้วก็พี่ไม่เปลี่ยนใจที่จะใช้อย่างอื่นแล้วใช้เพียวอย่างเดียวใช้เพียวอย่างเดียว ไม่ต้องลังเลและตัดสินใจได้เลยเพียวอย่างเดียวพี่ยกให้100 คะแนนเลยอย่างนี้ต้องเพียวผลผลิตเยี่ยมเลย
สำหรับวิธีการใช้เพียวเม็ดตึงทุกเม็ดนั้นง่ายนิดเดียว ไม้ยืนต้นและผลไม้ เช่น ทุเรียน มังคุด มะม่วง ลำไย ลองก้นหลุม 5-10 กรัมต่อหลุม หว่านรอบทรงพุ่ม หรือรอบต้นก็ได้นะครับ ส่วนข้าว พืชไร่ อ้อย มัน ข้าวโพด สับปะรด หว่านทั่วแปลงปลูก 1 ถุงมีทั้งหมด 2 กิโลกรัม สามารถหว่านได้ถึง 4 ไร่ และผักสวนครัว พริก มะนาว ไม้ดอก ไม้ประดับ ใส่รอบโคนต้น 5 กรัมต่อ 1 ต้น
เพียวกู๊ดพัดก็ง่ายไม่แพ้กัน สำหรับข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ผลไม้ เพียวกู๊ด1ถุง ผสมน้ำได้ 500 ลิตร ฉีดพ่นได้ 10-15 ไร่ สำหรับพืชผักสวนครัว พริก มะนาว ดอกไม้ พืชล้มลุก เพียวกู๊ด1ถุง ผสมน้ำได้มากถึง 1,000 ลิตร ฉีดพ่นได้ 15-25 ไร่
ขอแนะนำเลยนะครับกับเพียวเม็ดครับ วันนี้ซื้อ 1 แถม 1 ราคา 1,200 บาท และเพียวกู๊ดพลัสซื้อ 1 แถม 1 ราคา 999 บาท
แต่ถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อ 2 ชุดนี้พร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,199 บาท และได้ของแถมเพิ่มไปอีก 4 ชิ้น คุณผู้ชมจะได้เพียวเอ็กเพิ่มไปอีก 3 ซอง และยังมาพร้อมกับถุงมือทำสวนไปอีก 1 คู่ฟรีทันที
โปรดีโปรเด็ดแบบนี้ต้องรีบหน่อยนะครับ ในช่วงของนาทีทองหมดแล้วหมดเลย
สนใจโทร 087-754-9999
หรือทางไลน์ @เกษตรเพียว
ต้นทุนลดลงเพราะถูก ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะดี เห็นผลชัดเจนเลยพี่กำไรทั้งปีอย่างนี้ ต้องเพียว เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมี เห็นผลเร็วดี อย่างนี้ต้องเพียว เกษตรอินทรีย์ต้องเพียว โดดโดดคำเดียวแปลว่าบริสุทธิ์ ปลอดภัยกับเพื่อนมนุษย์ สารบริสุทธิ์คุณภาพดีดี สบายพี่น้องชาวเกษตร ทั้งประเทศผู้คนแฮปปี้